ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับผมอยู่ผมสายชีวิตปอกถอกหมดปลายนะครับผมอันนี้ผมก็เพิ่งเดินทางกลับมาจากจังหวัดระยองนะครับผมแล้วก็ รีบ ตรงมาจะไปช็อปสายชิวเลย เพราะว่า บักเสืออ้วนนะบักพีบักเสืออ้วนนะมันส่งข้อความมาหาผมว่าโยมผมขอ เบิกเงินหน่อยสามร้อยบาท แล้วผมก็ก็เลยโอนให้มันเลยพอโอนให้มันเสร็จปุ๊บมันก็ส่งรูปอันนี้มาให้ผมนะครับผมเป็นรูปเอ่อ รูปตั๋ว ตั๋วเหมือนแบบว่าตั๋วที่กำลังจะเดินทางนะครับผมเหมือนกำลังว่าจะไปไหนนะผมเอาเฮ้ย มันจะไปไหนของมันวะ แล้วมันก็บอกว่าผม น่าจะกลับบ้านอะไรเงี้ยถามมันมันว่าจะกลับบ้าน แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันอำผมเล่นหรือเปล่านะผมเดี๋ยวนี้รีบไปร้านฝนตกเลยเดี๋ยวเราไปดูที่ร้านก่อนว่ามันอยู่ร้านไหมเผื่อมันแกล้งอะไรผม แต่ถ้ามันไม่แกล้งมันจะไปทำไมวะหรือว่ามันจะ ตั้งใจทำตามฝันของมันวะเพราะว่าเดี๋ยวงานบุรีรัมย์พันเมตรนี่ก็จะมีแข่งอีกนะผมเดือนตุลานะก็ต้องแบบเก็บตัวอะไรกันหน่อยนะครับผมต้องซ้อมตั้งไหนถ้าไม่ซ้อมมันก็สู้เขาไม่ได้งั้นเลยครับผม นี่ถึงหน้าช็อป ใครอยู่ช็อปบ้างเนี่ย โอ้เพิ่งกลับมาเหนื่อยๆเออ ต้องมาตรงมาเคลียร์อะไรร้านเนี่ยหลายอย่างครับผมแล้วก็เรื่องไอ้หัวขโมยนะครับผมคือตอนนี้ผมจะบอกเลย มันผมให้โอกาสมันนะมันยังไม่มาอีกมันยังไม่มายอมรับนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นหนักแน่นี่ไงอ้าวเฮ้ยอ้ำเฮ้ยกลับมาแล้วโอ้
ผม ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยซีซั่นสองเราต้องเริ่มแล้วเลยเนี่ย
สวัสดีครับ ครับผม อ๋ออันที่พี่ลูกพี่ว่าใช่
เออ
สมควรที่จะมาได้แล้วพี่น้องๆทำเยอะเลย
ไอ้ไอ้นี่ ยังยังอะไรกับซีซั่นสองไหมเนี่ยมันจะได้ทำอะไรอีก
ก็ไม่รู้ก็ให้มันเป็นโค้ชหน่อยไปพี่เป็นโค้ชสอนน้องๆไงครับพี่ตั้งแรกมาแล้ว
เออเดี๋ยวจะบอกก่อนเดี๋ยวจะบอกทุกคนก่อนก็คือ เดี๋ยวมีซีซั่นสอง
ครับ
คือซีซั่นสองนี่พวกผมเนี่ยจะจะมีการคัดเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้คัดเริ่มแรกอันนี้เคยเป็นโค้ชโค้ชอาร์ม
อืม
รอบนี้อาร์มจะมีเป็นโค้ชแหละเป็นคนทำรถแหละแต่นี่เป็นเป็นช่างแล้วเราจะมีโค้ชต่างหาก
ครับ ครับ นะฮะ
ตอนนี้พวกนี้จะกลายเป็นโค้ชแทนละไอ้วายุจะเป็นโค้ช
อ๋อ ก็ไอ้พวกนี้ผ่านสนามของจริงมาแล้ว
ใช่เองก็ต้องเป็นคนคัดมาสมมติจะมีคนมาสมัครเอาสิบยี่สิบสามสิบคนแล้วแต่ไอ้นี่ก็ต้องเป็นคนคัด
อ๋อ ได้
เองถามแล้วไงการคัดคนอะไรน้ำหนัก การไอ้ส่วนสูงการขับอะไรยังไงท่าขับอะรู้ละเราคิดแนวเดียวกัน
อ่า รู้ทุกอย่าง ได้ อื
โอ้โหฝั่งไอ้ออยกลับไอ้ออยกลับมาทำงานต่อเลยออย
ม
กลับมาทำงานต่อเลยโอ้มันฟิตแต่ว่า
ฟิตจัดเลย
ว่าไปอยู่กันกี่วันอยู่กันกี่วันนะ
โอ้เกือบทิศนะ
เกือบอาทิตย์แล้วเนี่ยโอ้โหเป็นทริปที่แบบโอ้โหอยู่นานที่สุดแล้วเฮ้ยแล้วไอพีอ่ะ
ไม่เห็นเลย
พี่ขับรถมาส่งข้อความมาพี่ โยมส่ง
ก็เห็นมันมาเลยผมก็นั่งทำรถอยู่เลย
นี่มันส่งทักข้อความมาพี่ว่าโยม เบิกเงินหน่อยสามร้อยบาท พี่ก็โอนให้มันพอโอนให้มันปุ๊บมันส่งรูปมา
ตัวรถ แล้วมันจะไปไหน
ตั๋วรถเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เห็นแล้วมันจะไปไหนไม่เห็นบอกใครแกว่าไอ้พวกนี้
เอาไม่ได้พูดอะไรอีกแล้ว
ไม่เห็นมีใครบอกอีกเลยก็ผมก็นั่งทำงานอยู่ไอ้พวกนี้
รถตู้โดยสารราชสีมาบุรีรัมย์อ้ำไปโคราชนะ
แล้วมันจะไปทำไม
บุรีรัมย์ราชสีมา
มันบอกได้ไม่บอกอะไรไหม
ได้คุยไหม
ไม่ไม่
อะไรน้อยเนี่ย
บุรีรัมย์ราชสีมาบ้านอยู่ไหนมันอำเภอแล้ว
บ้านมันอยู่
น้องกี่น้องกี่ถ้านั่งรถบขสผ่านไหมไปโคราชที่มันจะลงบ้านเหรอ
ผ่าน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 พี่ผ่าน
เฮ้ยอันนี้บขสบุรีรัมย์ไหม
ใช่ ใช่เนี่ยรูปบกสบุรีรัมย์
เอาอีกแล้วไม่บอกแล้วไปกล่าวไปไปมามาไม่ยอมบอกแล้วทำไมเป็นงี้มาอยู่ด้วยกัน
เฮ้ย ทำไมพวกนี้เป็น
เฮ้ย
ผมจะปวดอีกแล้ว
แล้วได้บอกมันไม่ว่าเนี่ยเดี๋ยวซีซั่นสองเนี่ย
เขาบอกแล้วก็ผมบอกมันว่าเนี่ยเออผมก็ไปเตรียมแล้วเรื่องขับลงขับรถก่อน ว่าจะเอามันมาเป็นโค้ชแต่พวกนี้แหละคนผ่านสนามแล้วไง
ใช่ใช่เพราะว่าคนที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหรือใครอีกเนี่ยก็คือตอนนี้พี่จะ
ทุกคนทุกคนพวกพวกที่ผ่านมา
ใช่ไอ้นาแล้วก็มีไม่ใช่ว่าตกรอบแล้วไม่ได้แล้วก็มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเป็นโค้ช
ได้ ครับผม
จริงๆไอ้นามาสมัครแก้ตัวได้นะ
ได้ได้ได้พี่ได้ได้คนคนทุกใจละ
เออเออมาได้มาได้แต่ว่า อ่าอ่าถือว่าเผื่อพาไอ้นามาแข่งกับซีซั่นสองแพ้ติดซีซั่นสองอะไร
เฮ้ยแต่ซีซั่นสองนี่หนักกว่าซีซั่นหนึ่งแน่นอนพี่
ทำไมวะ
ประกอบมีมีมีหลายคอร์สด้วยพี่
เฮ้ย
เพิ่มขึ้นมาอีกคอร์สก็คุยกับแอดออยว่ามีมอเตอร์คอร์สด้วยพี่เข้าปงเข้าป่าเด็กน้อยแบบออกตัวขับทางตรงได้อย่างเดียว
โอ้โห อ๋อตรงไปอย่างเดียวพอเฮ้ย
ไม่ได้ ใช่เป็นเสียระบบ
เหมือนไอ้นา
แอดออย นี่
มีคอร์สด้วยพี่มี circuit ด้วย
ใช่
เฮ้ย
นี่พี่อาร์มเลย
อืม
เอ้ย
แล้วอันนี้คือหลังหลังจากนั้นไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทีละอย่างก่อนพี่
เดี๋ยวไอ้วายุมันแนวทางตรงเนี่ยเดี๋ยวนี้เองอยากลองไหมพวกแนว circuit บ้างเพราะว่าเราออกตัวในเวลาแข่งพวก
ได้
circuit มันออกตัวมีผลเลย
โอ้มีผลเลยพี่ถ้าถ้าออกตัวแดกได้ circuit เนี่ย
ได้ปั๊บออกตัวจริงแล้วต่อต่อไปต้องโค้งแล้วพวกโค้ง
ได้ ได้
อยากลองไหม
โค้งจะ
เอองั้นซีซั่นสองก็ต้องมีแล้วแต่ว่าไอพี่เนี่ยมันอยู่ไหนเราไปหาไปไปหาก่อนป่ะพี่ไม่พี่คาใจ
สนุกสนาน ตอนไม่ใช่มันขึ้นรถไปแล้วเนี่ยพี่
ไม่ใช่ไม่เริ่มอยู่ห้องพี่มันไม่รู้มันคาใจมันเนี่ย
ก็ไม่เห็นอยู่นี่ก็ไม่เห็นก็ทำงานอยู่ไงก็ไม่เห็นมีใคร
โทรไปไม่รับด้วย เอางี้ไอ้พวกออยอยู่ร้านไอ้วายุ เอาออยทำรถแต่พี่ไปตามวายุ ไปลงไปตามมันหน่อยฟังอยู่เอาไว้ เหี้ย ไอ้พวกนั้นแหละวะ เฮ้ย นี่แหละ โอ้โหแม่งคนเยอะว่ะแล้วจะรู้มันอยู่ไหนเนี่ย
หาไม่รู้เขาสอนยังไง
ไม่ไม่มันตามหมายเลขมันมีห้องอะไรสักอย่างวะ มันหน้านคร
เหรอ นี่ไงนครราชสีมาหนองกี่นคร
ไหน
นี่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 ฝั่งนี้ถ้าไปโคราชน่าจะฝั่งนี้ ใช่
แม่งรถมันจะออกแล้วไปไปจอดรถพวกนี้จอดรถก่อน
นี่ไงฝั่งนี้
ไม่ได้มาขึ้นนานแล้วพี่ลืมเลยเฮ้ยมันสร้างใหม่หรือเปล่าวะ
ตรงนี้ บุรีรัมย์ ใช่พี่
ใช่
ก็ทำไหม
เอ้ยแต่ก่อนเป็นไม้แบบ
เป็น
ไม้เล็ก
เล็กกว่านี้ ใช่
เดินหาดิ ถามเขาก่อนไหม ว่าเห็นไอ้ ไอ้ผมทองทองนะผมอยู่ครับ
โอ้คนอย่างเยอะพี่พี่จะไปถามไหนล่ะพี่
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น ไม่แต่ก่อนมันรอรถตรงนี้ใช่เหรอเอ้าหาย หายหมดแล้วนี่ฝั่งนู้น
ไม่ใช่รถมันออกไปแล้วที่มันส่งมาตั้งแต่ตอนไหนอะพี่
มันส่งมาก็วันที่ขี่รถมาก็เจอ
เมื่อกี้
เออ
อย่างมั้ง
ถามเขาไหมเหรอ ว่าเห็นไอ้เด็กน้อยที่ ผมทองทองเนี่ย มันใส่เสื้อสีอะไร วันนี้จำได้ไหมสีดำสีขาว
ไม่ วันนี้ยังไม่เห็นหน้ามันเลยนะพี่
ไอ้ที่พี่ไอ้ที่รอรถ ไอ้ไปโคราชทางไหนพี่ ฝั่งนู้น
อืม
ใครเคยมามาแล้วเคย
เราไปเดินหาดูพี่มันอยู่แถวนี้แหละมันคงไม่ไปไหนไกลหรอก
ไม่ใช่ขึ้นรถแล้วนี้รถบุรีรัมย์โคราช
ดูรถเปิดประตูรถดูดิ
จักราช มีไหม
ไม่มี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  วันนี้รถละหารทรายพี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่น่าจะคันนี้
โอ้แม่งไม่รับ
โคราชจักราชนี่ป่ะ ไม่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 ต้องบอกรถตู้ไม่
รถไหลรถตู้ในในบินเขียนเหมือนรถตู้หรือเปล่า
อะไรรถตู้
แวน
รถตู้พี่
แวนคืออะไร
รถตู้พี่รถตู้เหรอพี่ ฝั่งนู้นรถตู้ รถเข้ามา
เฮ้ย ไปดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ไหม พี่ว่าใช่ไหม พี่ว่าใช่ไหมผมว่าใช่นะ
ว่าใช่อ่ะ
ใช่ไหม
น่าจะใช่เลยพี่หัวทองทองมี
ออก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 
มันมีอยู่คนเดียวในที่นี้
ออกออกออกไปทางหลังออกไปทางหลังมัน เฮ้ย เสืออ้วน ทำอะไรนี่ โอ้ยว่าเฮ้ย
กลับบ้าน
จะไปไหนเนี่ย
กลับบ้าน
หนีกันมาเถอะ อ่าจะไปไหนไม่บอกกันไงจะไปไหน
ไปไม่บอกไม่กล่าวอีกแล้วจะไปไหนเนี่ย
จะไปไหน
ไปบ้าน
เอ้า
แล้วทำไมไม่เห็น
เอ็งไม่บอกพี่อาร์มนี่พี่เพิ่งมานี่พี่เพิ่งมาจากระยองเนี่ยไปเที่ยวไปส่งลูกค้ามา
ว่าจะกลับเงียบๆว่าจะกลับเงียบ
ไปนะ จะเงียบเงียบอะไรนี่เองจะเงียบไม่ได้
อย่างเงี้ยอะไรก็อยู่ด้วยกันแค่นี้ทำไมไม่ไม่บอกไม่กล่าวอะไรเลยเรา เป็นอะไรอีก
ๆเปล่า
เอาเปิดเอาหน้าด้วยครับไม่ได้ยินว่าไง จะไปไหน
จะกลับบ้าน
กลับบ้านไหน
กลับน้องจี
น้องกี อ้าวแล้วไม่บอกเพื่อนบอกเพื่อนบอกพี่อีกแล้วเลย เองก็เห็นไงพี่บอกแล้วเวลาเหมือนในคลิปพี่ไออาร์ไหมทีหลังคือไม่เอาแล้วงั้น จะกลับไปทำอะไร
จะกลับไปทำงาน
ฮะ
ทำงาน
ทำงาน ทำงานอะไร
ขายพวงมาลัย
แล้วทำไมไปจะไปไม่บอกไม่เห็นมีใคร ได้รู้เรื่องอะไรเลย
เองได้บอกใครไป
ไม่ได้บอก
ทำไมถึงอ่ะ
เอาซื้อตัวแล้ว คือเอง ไปเพราะว่าน้อยใจว่าตัวเองพาสายชิวแพ้ ที่แพ้ไอ้บุญมีนะ
ใช่
คือก็บอกแล้วแพ้ชนะไม่เป็นไรพี่ก็บอกเองแล้วไม่ใช่ว่าแพ้เราจะให้กลับบ้านนี้แล้วไม่ได้ทิ้งไม่ให้ทำงานเลย แต่เองกลับไปแล้วเองจะได้เงินค่าเทอมไหนกันนี่แล้วไปนี่ไปเลยไปทำงาน เอาแล้วจะได้เรียนไหมกันนี่
ไม่เรียน
เอ้า
แล้วทำงานอะไร
ทำงานเลย
ขายพวงมาลัย
ไหนเธอมา
เอาให้คิดดีๆตัดสินใจอ่ะเอง
จากโอ้จากสาม
เองไปก็เข้าใจอยู่แต่ว่าถ้าเองไปเองจะได้เรียนไหมถ้าเองอยู่พี่
ไม่ได้เรียน
พี่ก็บอกยายเองไว้แล้วว่าถ้าเองอยู่นี่พี่ก็จะให้เรียนเรียนบุรีรัมย์ไปเลย ส่วนค่าเทอมค่าอะไรแต่พี่จ่ายให้ แต่ว่าเองอ่ะ ต้องตั้งใจทำงานงานก็ไม่มีอะไรมากนี่อย่างพี่คุยแล้วไอ้วายุมันบอกว่าอยากทำ YouTube เหมือนกันก็เดี๋ยวเปิดช่องให้เองจะทำไหม
ครับ
ไอ้วายุก็จะทำไอ้หมีก็ทำไอ้ชัยก็ทำ แล้วก็พวกไอ้บาสไอ้พวกทีมเก่าเราก็จะมาทำ YouTube อยู่ที่เองอ่ะเองพี่ก็เปิดให้เราไม่ใช่เหรอ ปล่อยไปกี่คลิป
สอง
แล้วมีคนถามหาไหมว่าอยากให้ปล่อยคลิปไหมเอาแล้วไม่ปล่อยอีก
แล้วทำไมไม่ทำ
ไม่ค่อยได้ขาย
ไม่ค่อยได้ถ่าย
แต่ก่อนโอ้ยกว่าพี่จะถ่ายคลิปกว่าจะลง
เออกว่าแต่ละคนจะมาทำคลิปได้เอาแต่มันไม่ได้ผ่านมาไงไม่ใช่เออมาเนี่ยสำเร็จเลย
ทุกวันทุกวันนี้ผมว่ามันง่ายกว่านะพี่ในในในมุมมองนะเด็กเข้ามาอะไรคนรู้จักเยอะโอ้กว่าเนาะพี่เนาะกว่าพวกเราจะทำกว่าพี่กว่าผมกว่าทุกคนจะทำได้มันยากนะพี่นะ
มันต้องพยายาม ใช่ มันอยู่ที่เองไหนจะทำไหมถ้าเองอยากทำ ก็ ถ้าอยากทำจริงเดี๋ยวพี่พวกกล้องพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อะไรอ่ะ พวกเราไม่ต้องออกเดี๋ยวใช้ของพี่ก็ได้ที่พี่เคยใช้ อ่าถ้าจะทำแล้วห้องเดี๋ยวพี่ทำห้อง ตรงที่เราจอดจอดรถนะข้างในทำเป็นห้องคอมเลยลงคอมอีกประมาณห้าเครื่องห้าเครื่องนี่ก็เครื่องละสองสามหมื่นรวมจอรวมอะไรก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ออก อุปกรณ์ก็จะมีกล้องอะไรเดี๋ยวพี่ให้ยืมของพี่ก่อนอะไรที่พี่ใช้เคยใช้เดี๋ยวพวกเรามาใช้เลยแต่อยู่ที่เองจะขยันทำไหมแค่นั้นเอง
จะทำไหมหรือเปล่านั่นแหละ
เองทำคลิปได้ทุกอย่างรายได้มาเองเดี๋ยวเองก็ อยากช่วยทางบ้านส่งทางบ้านเลยส่วนค่าเทอม ที่เองจะเรียนถ้าเองอยากเรียนที่นี่นะเดี๋ยวพี่จ่ายค่าเทอมให้ อ่า อยู่มไหนแล้วถ้าเรียน มสามเฮ้ยมันเรียนไหนได้ได้วะ
โอ้มสามเยอะเลยพี่มพบัวหลวงพัทละ
อืม
อะไรเยอะแยะเลย
แต่ว่าถ้าเกิดเราให้มันเรียนเนี่ยมันจะเอ่อ
พี่ชอบทางช่างก็เทคนิคก็ได้ไงพี่
อยากเรียนช่างไหม
เทคนิคสารพัดช่าง
ทำ
สายเลย
ก็ไอเรื่องค่าเทอมที่ทำให้ส่วนไอเรื่องค่าทำบ้านน่ะมันก็อยากส่งให้ทางบ้านเนี่ยมันเริ่มแรกมันกะว่ามาทำแล้วก็ได้เงินจากที่ขับรถชนะพี่ก็บอกว่าถ้าชนะพี่มีเงินอัดฉีดให้ แต่แพ้ไม่ใช่ว่าจะไม่มีอะไรให้ทำเลย ก็เอาว่าถ้าเองอยากทำ เอง ตั๋วไม่ต้องสนใจแต่พี่ที่เองเบิกเงินพี่ไหม ทิ้งมันไปไม่ต้องเอาก็ได้เอานี้ไม่อะไรแล้วเองเก็บแค่กระเป๋าเนี่ย ถ้าเองอยากทำนะเองไปอยู่กับไอ้วายุก็ได้อายุเองมีที่พักไหม ให้มันอยู่ด้วยได้ไหมล่ะเองจะอยู่ไหม
ได้ได้ มีรถขับนะรถขับ
อ่ามี ไม่รู้
มาเยอะ
รถรวมมี อยู่กับพี่สมัยพี่มาบุรีรัมย์แต่ก่อนนะพี่ต้องไปหาซื้อรถมาจำได้เลยรถมาจอดไว้เนี่ยโดนขโมยอีกไม่มีใครมาช่วยเราถ้าเหมือนแบบนี้เลย ไอ้นี่มาอยู่จุดนี้มาได้อยู่พวกพี่แล้วขนาดนี้เอาเองรีบ รีบเลยรีบคว้าเลย เรารู้ไหมเนี่ย
อยู่ที่ตัวเองแล้วแหละ
อืมอยู่ที่ตัวเองแล้วรู้ไหมตอนนี้จะมีซีซั่นสองอ่ะ ซีซั่นสองนี่เปิดแล้วพี่กลับมาจากระยองนี่ไปส่งรถลูกค้าเนี่ย
จะหนีไปไหนอุตส่าห์คุยกันว่าเออ
ไม่ใช่ว่าเองแพ้แล้วจะไม่มีบทบาท
ได้
เองเนี่ยจะต้อง มาเป็น เหมือนโค้ชให้แล้ว
เออ
อ่าเองผ่านจุดนั้นมาแล้วเองเคยขับนะ
ลงลงสนามมาแล้วต้องมาเป็น
คือตอนนี้มันมีคนสมัครมาประมาณยี่สิบสามสิบคนเลยมีในใบของเราเลยเขาจะมาคัด แล้วหน้าที่เองก็ยังมี ทุกครั้งที่พี่ถ่ายคลิปเดี๋ยวพี่จะให้ ค่าเหนื่อยด้วยถ้าเองทำเองอาพี่เองคิดตอนนี้เลยรถเองจะออกแล้วใช่ไหม คนเรียกแล้วนะ หายแล้ว
แต่โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆก็เอาให้ได้
เอาถามปรึกษากันนะเองเอาพี่ให้เองคุยกันสองคนเอาเองคุยกันเนี่ยมีที่ยังไงเองจะดูแลกันยังไงพี่ให้ถามกันเอา
เอาละครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของบักเสืออ้วนเองแล้วกันนะครับผมว่าจะอยู่หรือจะไปนะครับผมคือพวกเรานะครับผมไม่มีสิทธิ์ที่จะบังคับเขาได้นะครับผมเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราให้ทั้งสองคนนี้ครับผมปรึกษากันเอาเองแล้วกันนะครับว่าจะอยู่หรือว่าจะไปนะครับ
เอาไง เอาคุยกันแล้วนะ สรุปว่า เองจะไปอยู่ไหนเองจะไปอยู่ที่ตรงเดิมไหม หรือว่าอยู่กับวายุวายุมีมีที่ให้พักนะ
อยู่กับไป
เอางี้ <coughs> เองจะอยู่กับวายุเลยอะไรช่างตอนนี้ พี่มีงานให้เองทำก่อนเลยตอนนี้ เองจำได้ไหมไอ้ที่พี่ให้บุญมีขายอะไร น้ำยา ซูเปอร์แบ็คซูแบ็คตอนนี้เป็นน้ำยาบุญมีแล้ว แล้วพี่จะหาคนมาแทนแล้วมาขายไอ้ของตรงนี้แหละ ของนี้พี่ลงทุนทำไปแล้วเองขายได้เองเอาไปทุกบาททุกสตางค์เลย จะขายไหมขายไอ้วายุได้ช่วยขาย
ได้
โค้ชขาย
ได้
อ่าก็คือมันขายขวดหกสิบเก้าบาทอันนี้เองขายขวดละสองขวดร้อยไป ส่งลูกค้าไม่เกินสามสิบบาทหรอกนะก็รวมส่งสองขวดร้อยสามสิบบาทเองขายเป็นคู่ไปเลยให้ลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าซื้อขวดเดียวสองขวดก็อุดหนุนไป เอาเป็นว่าใครที่อยากอุดหนุนนะครับผมอยากซื้ออะไร ช่วยอ่าไอเสืออ้วนนะก็ซื้อเลยเงินทุกบาททุกตังค์เองก็จะเอาเอาไปทำอะไรแล้วแต่เลยพี่จะไม่ขอสักบาท จะแบ่งกันหรือว่าจะอะไรช่วยค่าหออ่าจะช่วยค่าหอวายุอะไรก็ได้วายุค่าหออยู่ไหมเดือนกี่บาท
ใช่ เจ็ดพัน
เจ็ดพันโอ้โห แพงชิบหาย ไปช่วยหาเลยไป
คนดูในบ้าน
เอาเป็นบ้านเลยบ้านหนึ่งอยู่กี่คน
อยู่สาม
เอามันจะพอไหมล่ะ
พอพี่
พอคนละประมาณสองพันได้ไหมสองสี่หกอันนี้ไปช่วยอีกสักพันกว่าบาทไป เท่ากับ อันนี้เองหักเลยค่าหอช่วยนี่สักเดือนละพันห้าค่าน้ำค่าไฟอะไรไปส่วนค่าเรียน ไอ้ต้น พี่ว่าพี่จำได้นะมีเพื่อนเองคนหนึ่งที่ อยู่
อ่าใช่ใช่
โรงเรียน อะไรสักอย่างลองไปปรึกษาให้หน่อยไปถามหน่อย
ทำเกี่ยวกับกศนเลยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวถามให้
กศนก็ได้มั้ง
ได้
อ่าถ้าจบกศนเสร็จปั๊บเองจะมาต่อช่างอะไรก็ได้เทคนิคอะไรก็
ก็ได้
ได้เลย
ได้
เอาไหม
เอาแค่จบมสามอ่ะกศนจบมสามก่อนเงี้ย
ใช่ไหม
เทียบเท่าจบมสามแล้วค่อยต่อเทคนิค
จบจบมสามเสร็จเองเลือกเลยจะเรียนกับอันนี้ก็ได้แต่ตอนนี้รถจะออกแล้วพี่
อ่า
เดี๋ยวผมจะออกแล้วเอาชิบหายแล้วเอางี้มันไม่ไปแล้วพี่เดี๋ยวจะกลับบ้านกับผมโอเคไหม
ต้องขอโทษด้วยพี่
ขอโทษด้วยขอโทษด้วยไปเดี๋ยวเองขึ้นไปเลยบอกพี่เอาอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่พาไปดูนี่ก่อนไปดูที่พงที่พักอะไรก่อนไปเดี๋ยวพาไปที่พักกลับบ้านเลย
My little shawty, yeah, she fine. How she dancing on my mind. Lost in thought, I need some head. Can't see I'm going.
หลังจะไปไหนก็บอกก่อนไม่ใช่นึกจะไปก็ไป ไหนล่ะเดี๋ยวมีงานให้ทำอยู่
โอ้งานเยอะแยะ
งานเยอะแยะเลยจำได้ไหมพี่ก่อนพี่ให้บุญมีขายอะไร
อ๋อ
อ้อยอ้อยเฮ้ยนี่ไง มานี่เลยมานี่เลยมา
เนี่ยให้ออยจัดไปเรียบร้อย
นี่ เดี๋ยว
อ่ะขอครับขอซุปเปอร์แบ็กกันหนึ่งทีไปอ่ะ
เพียบ โอ้โห
อีกแล้วเหรอ
โอ้โหอยากอยู่อยู่ดีขอซูแบ็กได้เหรอ
อยากอยู่ดีๆขอสู้แบ็ค
เอาก็ เอาก็โผล่มาก็ให้น้องๆเลยเดี๋ยวหาว่าไม่ถาม
อ่ะ สดๆอ่ะลองซุปเปอร์แบ็ก
ได้ครับผม
ขัดเงาขัดงาม เลื่อนเลื่อนกว่าถุงยางบุลเลตก็น้ำยาซูเปอร์แบ็ค
ใช่เลยเนี่ย
สวม
เอาว่าเดี๋ยวงี้เองอยากขายไหม
เนี่ย
มันจะมีอีกชมพูคือปกติขายหกสิบเก้าบาท
ครับผม
เดี๋ยวเราขายงี้ขวดสองขวดร้อย เองส่งให้ลูกค้าเลยสองขวดนี้หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวแถมสติ๊กเกอร์สายชิวให้เขาพร้อมเลย
เฮ้ย
เออเองพอแถมเลยพี่ออกให้หมด เงินที่เข้ามาบัญชีทุกอย่างเองเอาไปหมดเลยพี่ไม่เอาสักบาทอ่าเองจะไปใช้ค่าใช้จ่ายไปตีลงตีหลีอะไรแล้วแต่เองตามสบาย
นะ ไม่ไม่ต้องตีไม่ต้องตี
ไม่ต้องตีพี่ไม่ต้องตี
ไม่ไง ก็แล้วแต่
อ๋อแล้วแต่
อ่าจะไปทำอะไรแต่ว่าก็ใช้เป็นประโยชน์อ่า
ได้ครับผม
ทำงงทำงานอะไรก็อยากทำอะไรเพิ่มเดี๋ยวพี่มีงานก็ต่อไปเดี๋ยวห้องนี้เอาห้องไหนดีวะ ห้องนี้ไหม เดี๋ยวพี่จะทำห้องนี้ จะตู้อะไรออกเป็นห้องโล่งแล้วก็เดี๋ยวจะเอาคอมพิวเตอร์มาลงอีกห้าเครื่อง
ว้า
ห้าเครื่องนี้เราจะมานั่งเล่นเกมกันทุกวันเลย
เย้
แล้วรายได้ที่ได้มาพี่จะไม่เอาสักบาทเลยให้พวกเราไปเลยหมดเลย
อืม
ดูที่พวกเราจะทำได้ดีขนาดไหนแค่นั้นเองอยู่จะตั้งใจไหม
อ่า
แล้วอันนี้ก็ ที่เราไปขายถ้าใครอยากซื้อก็ติดต่อได้ที่ไหนดีมีไลน์ไหม มี ไอ ดี ไลน์ไหม
อ่ะโอเคขึ้นไลน์
ไอ ดีไลน์อะไร เป็นเบอร์เหรออย่างเงี้ยก็โทรหาเลยไหม
โทรหาก็ได้ครับขึ้นเบอร์
เอออ่าเดี๋ยวพี่
add ไลน์ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขึ้นให้เป็น ไอ ดี ไลน์เองแล้ว Facebook เองแล้วก็ของวายุ
ครับผม
ถ้าใครอยากซื้อก็ช่วยกันขาย นี่แหละงานของเอง
นี่แหละจัดให้ละ
นะ ใครเอางี้ก็ฝากไว้แล้วใครที่สนใจนะผมอยากซื้อยาซูเปอร์แบล็กอะไรก็เดี๋ยวติดต่อที่ไลน์ของ อ่าเสืออ้วนหรือวายุก็ได้ผมแล้วต่อไปนี้เราจะมี channel เป็นของทุกคนเลยใครที่มีอยู่กับผมนะไม่ว่าจะเป็นซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองผมจะสอนซีซั่นหนึ่งในการตัดคลิปทุกอย่างทุกอย่างให้เป็นเหมือนผมเลย
ครับผม
แล้วรอบหน้าอ่าผมจะเปิดเป็นเหมือนอ่าสอนรับสอนเลยแล้วพวกนี้จะเป็นเหมือนครูและสอนแล้วนี้จะจะมีรายได้
ครับ ครับผม
อ่ะก็จะนี้จะเป็นช่วยช่วยเต็มที่อันนี้แล้วอยู่ที่พวกเราจะทำไหมกันนะ ไปโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะผมก็ฝากไว้ด้วยสำหรับซีซั่นซีซั่นสองเร็วๆนี้
ครับผม ซีซั่นสองที่จะถึงนี้ครับมัน
นะเดี๋ยวผมนัดเลย
แน่นอน
ส่วนเสาร์ที่นี้ที่ถึง ใครจะมาฝากอ่าแบบมาแบบสมัครอ่ะก็มาสมัครได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองคัดนะ
อ่า
เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีมาเสาร์ที่นี้
เดี๋ยวนั่งรอเลยแล้วกันเสาร์อาทิตย์นี้
อืม
นั่งรอหน้าร้านใครสนใจมา
ด่วนๆเลยใครมาในเขตใกล้ๆนี้มาเสาร์อาทิตย์นี้มารายงานตัวก่อนแล้วกัน
เจอกัน ครับ ครับ
ตอนนี้เปิดเทอมแล้วรายงานตัวแต่เราไม่ให้เสียการเรียนหรอกก็เดี๋ยวเราจะมีใครอยู่ใกล้ๆเราจะนัดเวลาให้แบบตรงกับที่ไม่เสียการเรียน
ครับ
ไปสำหรับคลิปนี้ก็เอ้ยเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวอย่าลืมฝากเลยตั๋วสายชิวตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต
แน่นอน ครับ
เลื่อนหน่อยเพราะว่าผมมีคดีที่ต้อง สางๆว่ะ
อ๋อ
จำจำได้ไหม
โอ้ไม่มีวันลืมพี่
ไอ
ไม่มีวันลืมเลย
ไอหัวขโมยที่
ใช่
อ่าขโมยของจากร้านเราไปเนาะ
อืม
คือตอนนี้ผมให้โอกาสมันเนาะ
ใช่
ที่จริงให้มันถึงสิ้นเดือนตอนนี้เลยมาจนจะจะสิ้นเดือนอีกแล้ว
แต่เลยมา จะสิ้นเดือนมันเกินมานานแล้ว
ยังไม่มามอบตัวยังไม่มาคุยสะสางเรื่องที่มันทำไปแล้วที่จริงผมก็บอกว่าจะไม่ไม่ต้องถึงกับตำรวจหรอก
ครับ
ถึงแค่มาเคลียร์ว่าเราจะจ่ายยังไงแต่สรุปว่า
อืม ไม่รับผิดชอบไม่มา
ไม่ยอมมา ไม่มาแล้วก็แบบปล่อยไปโพสเฟซแบบปละละเลยแบบว่าตัวเองแบบใช้ชีวิต
ชิวเลยอื
ชิวๆเลยเหมือนว่า
มไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อ่าไม่อะไรเกิดขึ้น
อืม
เดี๋ยวเจอกูแน่รอบนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อ
ครับ
ที่จริงมันบอกว่าพี่โอมจะทำคลิปได้ไหมผมก็เลยไม่ทำคลิปผมที่ผมไม่ปล่อยคลิปไอ้เรื่องหัวขโมยผมไม่ทำเลย
อ่าเข้าใจ
เพราะว่าให้โอกาสมัน แต่ผมให้โอกาสแล้วนะ
โอ้พอได้แล้วล่ะพี่โอโอกาสเราให้มาไม่รู้จะให้เท่าไหร่แล้วล่ะพี่มัน
แต่มันยังไม่
เยอะเหลือเกินครับ
ต่อไปให้เป็นหน้าที่ของทาง
อ่ากฎหมาย
กฎหมายเขาตัดสินแล้วกัน
ครับผม
ว่ายังไงอย่างต่ำก็กี่ปีวะได้ข่าววะ
ครับ อืม อ่าก็สามปีสองสามปีก็แล้วแต่
สามปี โอ้ ชิวๆสามปีให้ไปอยู่นั่นแหละชิวๆไม่เป็นไรนะ
ครับอืม
เออแล้วก็อย่าลืมด้วยเอา
ตั๋วสายชิวนะครับผมใครที่จะซื้อตั๋วสุ่มสายชิวตอนนี้ครับผมผมก็รางวัลที่หนึ่งก็เหมือนเดิมครับผมมีรถแจก
อ่า
แต่จะเลื่อนไปเป็นสิ้นเดือนนี้
สิ้นเดือน
อืมสิ้นเดือนนะผมก็ยังซื้อได้
อ่ายังมีเวลายังมีเวลา
ก็สองร้อยบาทก็ได้หนึ่งตั๋ว
ครับผม
หนึ่งตั๋วนี้ก็จะมาในกล่องสุ่ม ผมก็จะมือคนเหมือนเดิมแหละจับมาได้ชื่อใครรางวัลที่หนึ่งก็เอาไปเลยรถเราก็ส่งให้ถึงที่เหมือนเดิม
ใช่ครับผม
เอ้ยรอบนี้ลองไปหมดนี่เลยเลยถ้าไปส่งนี่
เฮ้ยพี่แล้ว มีอีกรางวัลพิเศษที่พี่บอกว่าไม่ใช่เหรอ
อ๋อนี่รางวัลพิเศษก็คือ เดี๋ยวเราจะได้คนที่ได้รางวัลพิเศษ จะได้ไปเที่ยว เกาะที่พี่ไปมาเนี่ยอ่าเกาะเสม็ด
อ๋อได้ไปเที่ยวกับพวกเราด้วย
อ่า
อ่า
โคตรโสด
จะได้ไปเที่ยวผมจะพาไปเที่ยวเลยว่ารอบแรกผมไป survey แล้วผมดู
ก็รางวัลนี่โคตรคุ้ม
เที่ยวแบบครบไหลสายชิวเลย
โคตรคุ้ม
สองร้อยบาทเนี่ย
ครับ
ได้สูตรทอดกระจา
เอ้ยไม่ต้องบอกครับไม่ต้องบอกครับเฮ้ย
เฮ้ย แต่
นี่ให้ตากล้องกินสบายใจ
แต่แอดต้นได้จริงพี่
เฮ้ย
ได้ครับ
เออ
ในงานดีไหม
ต้องตัดออกไหมต้น
ใช่นะ
สุดยอด
เออ ไม่น่าบอกก็แล้วนะอ่ะก็อย่าลืมนะผมสามารถสแกนบาร์โค้ดขึ้นมานี่ได้ครับผมสแกนแล้วบอกว่ามาซื้อตั๋วสายคิวนะครับผมสอง
โอ้จบละ
ครับ
ร้อยบาท
สองร้อยบาทเท่านั้น
นะครับผมได้หนึ่งตั๋วสองร้อยบาทมีสิทธิ์ลุ้นนะครับผมแล้วมาเจอพวกเราได้ แล้วก็อย่าลืมซื้อน้ำยาซูเปอร์แบงค์กับ
ครับ
อ่าบักเสืออ้วนนะครับผมไปแล้วก็
ครับ อุดหนุนน้องๆด้วย
พาไปที่พักหน่อยเด้อ
ได้ได้โอเค
แล้วก็เดี๋ยววันเสาร์นี้ไม่ได้เรียนนะเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเดี๋ยวมาจัดห้องพร้อมกันจัดห้องตัดคลิปตัดอะไรต้องเป็นละต้องเป็นแล้วต้องมีช่องแล้ว
ได้ ต้องทำแล้วแหละพี่มาถึงขนาดนี้
อาทิตย์หนึ่งขอสักสามคลิปได้ไหม ทำไม่ได้คอนเทนต์อะไรก็ได้เอารถไปแล้วอยากขี่มัดแตงพี่ไปขี่ไหม
ได้พี่
ตาย
เฮ้ยตั้งแต่พี่ทำคลิปมาพี่ยังไม่เคยเอาคันนี้ลงช่องเลยนะเว้ย
คอนเทนต์นี้เป็นจังเลยนะ
ไม่เคยเลยนะเว้ยโอ้โห
ไม่มีใครกล้าคิดเลย
จับจับสุดก็โยมใช้ไปเปลี่ยนอะไรที่ศูนย์
แค่นั้นแหละ
แค่นั้นแหละ
อ๋อ
คอนเทนต์นี้แบบถ้ายืมไปจะโอ้ ถ้าอนุมัติได้ดิพี่แบบก็สุดยอดเหมือนกันนะ
ก็สุดยอดเหมือนกัน
เออไป
เจ๊เจ๊น่าจะด่าก่อน
อืมเอาไว้นั่นแหละแล้วเอาคิดคิดคอนเทนต์อื่นนะเอารถอื่นไปพังกระจายได้เลย
เออไม่น่ารอด รถรถรถเยอะรถเยอะ
เออเออไปโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับฝากด้วย
ครับผม สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ